การตรวจซ่อมโน้ตบุ๊ก gaming แบรนด์ MSI นะครับ part บอร์ด MS หนึ่งหก เจ เก้าหนึ่ง อาการเสียคือกด on แล้วกินกระแสเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย มีการขยับขึ้นลงแสดงว่าเครื่อง on ได้แล้วครับแบบนี้ คือเราจะดูว่าเครื่อง on ได้หรือ on ไม่ได้นะดูที่ว่ากด on แล้วกระแสเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ วิธีการตรวจซ่อมก็คือต้องเช็คไฟ standby ก่อน ต้องมีก่อนอันดับแรกนะครับ อันนี้ผมวัดไฟ standby แล้ว เราเลือกคอยที่อยู่เป็นคู่นะผมเลือกตรงนี้มันเป็นคอยที่อยู่คู่กัน คาดว่าจะเป็น standby เดาก่อนนะครับ วัดไฟสูงก่อน คอยขั้นกลางด้วย MOSFET สองตัวแล้วก็ สี่สิบเก้า นะครับ ก็มี สิบเก้า โวลต์ตามปกตินะ กด on แล้วกระแสจะเปลี่ยนแปลงไปแค่เล็กน้อยนะ ถ้ากระแสเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแบบนี้ ให้เราพิจารณาก่อนว่าทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เนื่องจากว่าไฟชุดสองอาจจะยังไม่ทำงานนะเวลามีการโยนไฟข้าม เพื่อจะข้าม MOSFET ไปยังไฟชุดที่สองแบบนี้ของชุด standby นะ มันอาจจะมีปัญหาอยู่ตรงนั้น แต่ที่สำคัญคือ standby มันมาแป๊บแล้วก็ตัด สังเกตนะ มันเหมือนจะมาสามโวลต์แล้วตัด หรือห้าโวลต์แล้วตัด มันมาแป๊บๆมันมาแป๊บแล้วก็ตัด แสดงว่ามันอยากจะมา แสดงว่าไฟ standby เราเนี่ยมันไม่ได้เสีย เดี๋ยววัดให้ดูอีกรอบนะ อ่าว่า มันมาแล้วตัด แสดงว่า อ่ามันอยากจะมา แสดงว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม มันทำงานนะครับ แต่ว่ามันตัด แสดงว่าไฟสามโวลต์ห้าโวลต์มันมาหลัง on รุ่นนี้นะพอวัดก่อน on แล้วไม่มีไฟครับ ไม่มี เห็นไหมครับ ไม่มีแรงดัน จนกว่าเราจะต้องกดปุ่มเปิดก่อน พอกดปุ่มเปิดปั๊บมันขยับไงมีไฟขยับ แสดงว่าเนี่ย มันมีการ on ได้แล้ว ไฟ standby มันมาหลัง on แบบนี้นะครับ อ่าผมวัด สี่สิบเก้า แล้ว C ที่ติด MOSFET มันมีไฟ สิบเก้า ตามปกตินะครับ เราวัดไฟต่ำวัดที่คอยหรือวัดที่ C ที่อยู่ติดคอยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันแวบแล้วตัดประมาณ สองจุดแปดสาม โวลต์แล้วก็ตัดไปแบบนี้ครับ โอเคไม่เป็นไร เราไปสืบ ให้ละเอียดอีกทีว่า standby อยู่ตรงไหนอีกทีดีกว่า โดยการ search ว่า แอล ดี โอ หรือ V เลขสามก็ได้ V เลขห้าก็ได้นะครับ หรือ search แค่คำว่า V เล็กก็ได้ มันเป็น แอล ดี โอ ของ พี ดับเบิลยู เอ็ม Standby ถูกไหม เราก็ search คำนี้ใช้ keyword คำนี้ค้นอ่ะเพราะว่า Standby เนี่ย มันอยู่ตำแหน่ง choke สิบ อ่า เอ็ม ไอ จะใช้ตำแหน่งคอยหรือ L ว่า choke นะครับ choke สิบ กับ choke สิบเอ็ดนะ choke สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นไฟสามโวลต์ตำแหน่ง choke สิบ ก็เป็นไฟห้าโวลต์ก็ดูตำแหน่งอาจากอของจริง ในเมนบอร์ดนะครับ ก็เห็นว่าเขียนว่า choke สิบเอ็ด แล้วก็อีกตำแหน่งเขียนว่า choke สิบ ซึ่งก็ตรงครับเมื่อกี้ที่เราสันนิษฐานว่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไฟ standby ถูกไหมเมื่อกี้ที่คอยมันจะเป็นคู่ มันก็ถูกครับ ตัวนี้เป็นไฟ standby แต่ที่สำคัญคือมันกด on แล้วมันมาแล้วตัดไง ที่เราต้องไล่เนี่ยสังเกตนะว่า ตำแหน่งของ standby สามโวลต์ห้าโวลต์เนี่ย หลังจากที่ไฟมันออกมาแล้วเนี่ย มันจะไปต่ออยู่กับ ไฟชุดสองหรือว่า MOSFET โยนไฟก็ได้เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับโยนไฟของไฟชุดที่สอง สังเกตว่ามันต่อกับไฟห้าโวลต์ กับสามโวลต์นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นการโยนผ่าน MOSFET N channel ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกฎของการโยนแบบ MOSFET N channel ขา gate ต้องมีไฟมากกว่าไฟที่จะข้าม เพราะฉะนั้นไฟรอข้ามมันสามโวลต์ห้าโวลต์ขา gate มันอาจจะประมาณแปดถึงสิบสองโวลต์ โดยประมาณนะครับ อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบชาร์จปั๊มครับ เพื่ออัดไฟเข้าขา gate เพื่อโยนไฟข้ามไฟชุดสองนี้แต่ผมจะเรียกว่าวาล์วไฟต่ำแล้วกันง่ายดีวาล์วของ standby สามโวลต์ห้าโวลต์แบบนี้นะครับ อ่ะตามปกติแล้วเนี่ยกลุ่มของระบบไฟโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะผ่านการโยนไฟชุดที่หนึ่งก็เรียกว่าชุด โยนไฟสูงก่อนสิบเก้าโวลต์มาหาสี่สิบเก้าแบบนี้นะครับหลังจากที่ไฟมาถึงสี่สิบเก้า มันก็จะทำการแปลงลงเป็นไฟ standby สามโวลต์ห้าโวลต์อันนี้คือไฟชุดที่ชุดแรกนะครับ standby ชุดแรกที่ต้องมีก็คือสามโวลต์ห้าโวลต์หลังจากนั้นอ่ะมันจะมารออยู่ที่ไฟชุดสอง หรือว่า MOSFET โยนไฟเนี่ยเพื่อโยนไฟข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ผมจะเรียกว่าวาล์วไฟต่ำแล้วกันเอาง่ายดีเพื่อเพื่อโยนไฟข้ามมาแบบนี้นะครับข้ามของไฟชุดสองนี้แต่ต้องกด on ก่อนนะครับมันถึงจะข้ามมา ทีนี้ถ้าการโยนไฟไม่สำเร็จ หรือโยนไม่ได้อะไรก็แล้วแต่มีเหตุที่ทำให้มันเปิดวาล์วไม่ได้แบบนี้ครับมันก็จะกินกระแสต่ำๆไงหลังจากที่เรากดปุ่ม on นะครับแต่ถ้ามันมีการช็อตอยู่ หลังไฟชุดสองล่ะ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์ช็อตอ่ะตัวอย่างไฟมันโยนห้าโวลต์มาโยนมาหาฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์มันช็อต มันก็จะทำให้ไฟ standby สามโวลต์ห้าโวลต์เราเนี่ยพยายามจะมีแล้วพยายามจะมีหลัง on ด้วยแต่เวลากด on ปั๊บมีปั๊บแล้วก็ตัดไงครับ เหมือนกับมาแวบแล้วก็ตัดมาแวบแล้วก็ตัดเหมือนที่เห็นอยู่นั่นเองเมื่อกี้แสดงว่ามันมีการช็อตอยู่หลังไฟชุดสองนี้นั่นเองนะครับ คือการโยนไฟเนี่ยมันจะโยนผ่าน MOSFET เข้าขา drain ออกขาซอสแต่ถ้าเป็นแพ็กเกจ ไอ ซี เนี่ยมันจะเขียนว่า in กับ out ให้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังไม่ทำเป็นแพ็กเกจนะมันก็ทำเป็น MOSFET แยกนะครับเป็น MOSFET แบบ N channel ก็การโยนไฟก็ไม่ยากครับตามหลักการก็คือ กด on ก่อนแล้วมีการโยนถูกไหมแต่ถ้ามีการช็อต ไฟทั้งสามโวลต์ห้าโวลต์จะหายไปเลยทำไมหายไปทั้งคู่ล่ะเพราะสามโวลต์ห้าโวลต์คุมด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเดียวกัน แต่คุมด้วยตัวเดียวอีกตัวล่วงอีกตัวก็ล่วงตามนะครับทำให้มันติดดับติดดับไปพร้อมกันเลยทั้งสามโวลต์ห้าโวลต์แต่เราไม่รู้ว่า มันช็อตอยู่หลังไฟชุดสอง ของตัวไหน คือของห้าโวลต์หรือของสามโวลต์ เพราะมันมี MOSFET เฝ้าอยู่สองตำแหน่งถูกไหมครับตำแหน่งของสามโวลต์มันจะชื่อว่า พี คิว สี่สิบสาม ใช่ไหมส่วนของห้าโวลต์ก็อีกตำแหน่งหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าตำแหน่งไหนนะครับ choke สิบเอ็ดมีตำแหน่ง พี คิว สี่สิบสาม อยู่ใกล้ๆเห็นไหมครับแต่ว่า choke สิบ ตำแหน่งคอยห้าโวลต์ จะมี พี คิว สี่สิบสอง เฝ้าอยู่อันเนี้ย คือ MOSFET โยนไฟของเรานะครับแต่เราต้องเช็คว่าหลังวาล์วเนี่ยหรือว่าหลังไฟชุดสองเนี่ยมันช็อตหรือเปล่าครับอ่ะจุดนี้นะครับเป็นจุดโยนไฟของชุดไฟห้าโวลต์แล้วก็สามโวลต์แต่ว่าผมจะเช็คแบบวัดเย็นย่านไดโอดดูก่อนนะครับว่า มันมีการช็อตในฝั่ง output หรือเปล่านะครับ ก็คือฝั่ง output ก็คือด้านขาซอสนะครับ ที่มี mark สามเหลี่ยมอยู่นะครับ นับเป็นขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งขาสองขาสามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมวัดค่าไดโอดตำแหน่งของคอยทั้งสองจุดของ standby นะครับ ศูนย์จุดห้าเก้าสี่ อีกตัวค่าไดโอดก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด โวลต์โดยประมาณนะครับ คือค่าไดโอดเนี่ยไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถ้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์นะโอเค มีการช็อตลง ground แน่นอนนะครับ อันนี้คือค่าโอห์มที่ปกตินะครับของ standby สามโวลต์ ห้าโวลต์ ประมาณ ศูนย์จุดห้าเก้าห้า โวลต์ อันนี้ด้าน Input นะ ด้าน Input มันต่อกับขา drain นะครับ ด้านขาซอสก็จะเป็น mark สามเหลี่ยมมองเห็นนะครับ เราจิ้มตรงนั้น จิ้มขาซอส อันนี้ขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะก็คือไม่มีค่าโอห์มต่ำนั่นเองนะครับ ตรงตำแหน่ง ห้า โวลต์ ตรงนี้ค่าไดโอดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โวลต์ โดยประมาณนะครับ ฝั่ง Output ตรงขาซอสตรงนี้นะครับ ขาหนึ่งขาสองขาสามรวมกัน ค่าไดโอดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โวลต์ ก็คือลง ground อยู่นะครับ เพราะว่าผมวัดค่าไดโอดเทียบ ground อยู่นะครับ ผมมาใส่สีดำจับที่ ground แล้วก็ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลเป็นย่านไดโอด วัดตรงนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โวลต์ เท่ากับว่ามีการช็อตอยู่หลังวาล์วหรือว่าหลังการโยนไฟในชุดที่สองนี้นะครับ ของชุด ห้า โวลต์ ให้แทงไฟเข้าไปตรงนี้เพื่อพิสูจน์ว่าอะไรช็อตนะครับเพราะตามกฎของโอห์มเดี๋ยวมันจะวิ่งไปหาจุดที่ความต้านทานต่ำที่สุด กระแสไหลผ่านตรงนั้นไหลผ่านได้เยอะเดี๋ยวมันก็ร้อนขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ผมแทงไฟประมาณ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ กระแสประมาณ สาม แอมป์กว่าเกือบ สี่ แอมป์นะ ก็มีความร้อนขึ้นโดยใช้อินฟราเรดจับนะครับ ก็ความร้อนค่อนข้างสูงนะ ประมาณ ห้าสิบ องศาโดยประมาณนะ อยู่บริเวณการ์ดการ์ด Wi-Fi ประมาณนี้ ก็เราก็ถอดการ์ด Wi-Fi ออกแล้วก็ก็จะมองเห็น C สองตัวอยู่นะครับ ประมาณ C ห้าเจ็ดสี่ กับ C ห้าเจ็ดสอง นะสองตัวนี้น่าจะมีปัญหาสักตัวนะ อันนี้ผมแทงไฟแล้วก็เอาฟลักใส่ไว้พบว่าตรงตำแหน่ง C ห้าเจ็ดสี่นะควันขึ้น โอเค อันนี้ผมไม่เป่าครับ มันใกล้อุปกรณ์เยอะ ก็ใช้หัวแรงนะครับ แต้มซ้ายแต้มขวา ให้มันหลุดออกมาเลยก็ได้นะ งัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ เพราะว่าอ่ะเรารู้ว่ามันช็อตแล้วมันเป็น C filter บริเวณนี้ โอเค ชุดไฟ ห้า โวลต์ที่เข้ามาจ่ายให้ตรงนี้ มีการช็อตส่วนของ C filter นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเช็คค่าไดโอดใหม่หลังจากที่ยก C ออกแล้วเห็นไหมครับ มันจะขึ้น โอ แอล หรือ ศูนย์ แอล ที่เราเรียกนะครับ ก็คือค่าไดโอดสูง คือไม่มีการช็อตลง ground แต่อย่างใด นั่นก็คือเรา test แล้วผ่านแล้วแบบนี้นะครับ ต่อไปก็วัดเป็นแรงดันไฟนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปเลย กด on เห็นไหมครับ มีการกินกระแสแล้วประมาณ หนึ่งจุดสาม แอมป์กว่า เห็นไหมครับ เครื่อง on แล้ว มีไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์ตามปกติแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากอะไร การตรวจซ่อมก็คือแต่ต้องรู้ว่าเนี่ยมันมีปัญหาที่ชุดโยนไฟ เพราะกระแสมันเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ยิ่งกดแล้วมันหายแบบเนี้ย อันนี้ผมวัดไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์ดูอีกรอบนะครับ ว่ามันมีไฟแล้ว แล้วก็มีการโยนแล้วนะครับ มีการโยนไฟ ห้าโวลต์ข้ามมาแล้ว แล้วก็ผมเอามาเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี Tester ทดสอบลอง on ดูก่อน แล้วก็ฟังเสียงว่า ยู เอส บี Tester มันมีเสียงดังไหมก่อนที่จะประกอบเมนบอร์ดเข้าไปกับตัวเครื่องเรา test อีกทีนะครับ อ้าวโอเค tester ดังตามปกตินะครับ แสดงว่าการทำงานของ chipset ระบบไฟต่างๆ พร้อมทำงานเต็มที่เดี๋ยวประกอบเมนบอร์ดเข้าไปที่ตัวเครื่องแล้วก็ test อีกทีนะครับ โอเค ภาพมาปิดงานเรียบร้อยครับผม